สวัสดีครับคลิปนี้นะครับ คลิป Power Amp นะครับของ GIP นะครับ GIP รุ่น GP 1204 นะครับ4 Channel นะครับตัวนี้นะครับ สภาพที่สวยงามมากนะครับใหม่มากนะครับแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับ เป็นของ GIP นะครับ รุ่น4 Channel นะครับถ้าท่านใดสนใจสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ราคาบ้านๆดูนะครับ สภาพใหม่ยังกับ ของใหม่เลยนะครับ ดูนะครับสภาพนี้สวยงามมากนะครับ ตัวนี้นะครับราคาบ้านๆนะครับ ราคาอยู่ที่ 11,000 บาทนะครับสำหรับท่านที่สนใจรีบเลยนะครับ ไม่รวมส่งนะครับตัวนี้นะครับสนใจก็รีบเลยนะครับดูด้านหลังนะครับด้านหลังก็ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ ดูนะครับเดี๋ยวหมุนรอบๆข้างเลยนะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ สอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ 095-224-6497 นะครับ ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ดูนะครับของ GIP นะครับ ราคา 11,000 บาทนะครับตัวนี้นะครับ4 Channel นะครับ สนใจโทร 095-224-6497 ครับร้านพิเนตรออดิโอนะครับดูนะครับ พร้อมกล่องนะครับใหม่กิ๊กเลยนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ สอบถามรายละเอียดมาได้เลยนะครับ 095-224-6497 ท่านใดที่มองหา Power Amp 4 Channel นะครับคุ้มแสนคุ้มนะครับราคาบ้านๆเลยนะครับใหม่กิ๊กเลยนะครับ สำหรับท่านที่สนใจก็ สอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ 095-224-6497 ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับรีบๆเลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกท่านนะครับที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ เป็นคลิป Power Amp นะครับ เมกา9002นะครับสภาพสวยงามมากนะครับ ราคาบ้านๆนะครับ TAFN นะครับเมกา TAFN 9002นะครับ9002นะครับ สภาพสวยงามนะครับไม่มีริ้วรอยนะครับสำหรับที่ท่านที่มองหา Power Amp นะครับขับเบสข้างละ4สเปคนะครับข้างละ4นะครับ18ข้างละ4ได้สบายนะครับไม่มีปัญหานะครับ power ตัวเดียวขับได้8ดอกนะครับ ออกแบบมาพิเศษนะครับสำหรับท่านลูกค้าที่ สนใจ ราคาที่ พอซื้อได้นะครับ แต่ ประหยัด power ไปอีกหลายตัวนะครับ เป็น switching นะครับ เป็นรุ่นนะครับ ตัว K นะครับ K นะครับ TAFN นะครับตัวนี้นะครับ สภาพสวยงามมากครับ ใหม่จริงๆครับ พร้อมกล่องครับ ราคา 28,000 บาทนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ 28,000 บาท ท่านที่สนใจนะครับ มองหา Power Amp นะครับ Mega 9002 ก็ แวะมาชมได้ครับลองเสียงได้ครับ ร้านพิเนตรออดิโอนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้ เกียรติติดตามรับชมนะครับ จากร้านพิเนตรออดิโอนะครับ สวัสดีครับ